อันนี้ก็คือที่ริมฝั่งโขงเนาะริมฝั่งโขงที่บ้านน้ำเป๋จังหวัดหนองคายอ่าก็มีการจุด ดวงประทีปหรือจุดโคมไฟถวายเป็นพุทธบูชา ให้แด่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะครั้งเมื่อพระพุทธองค์เสด็จลงจากสวงสวรรค์ชั้น ดาวดึงส์ ชั้นดาวดึงสาตักกเทวโลกลงมาแล้วเหล่าพระญานาคราชก็ได้จุดดวงประทีปหรือดวงไฟถวายเป็นพุทธบูชาให้แด่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองที่โลกมนุษย์นี่เนาะก็มีการ จุดดวงประทีปหรือจุดโคมไฟแล้วก็ไหลเรือไฟเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาก็มีความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วก็มีบั้งไฟผีที่คนเคยเห็น